พี่น้องตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งร้านนะครับพอดีมีทีมงานของลูกเขา เดี๋ยวรอช่วยลงนะครับผมนะเดี๋ยวไปถึงร้านที่สองจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งครับผมพี่น้องนะตอนนี้กำลังยูเทิร์นครับนะ วันนี้ไม่ได้ไปถึงปราจีนครับพี่น้องนะอยู่ที่อำเภอกบินทร์บุรีนะครับพี่น้องนะ ก็เลยได้กลับบ้านไปหน่อยนะครับผมนะ เดี๋ยวไปดูพาไปดูกันเลยครับผมนะพี่น้องว่า ร้านที่สอง ก็อยู่ในไกลครับกำลังจะยูเทิร์นนะพี่น้อง โอ้ รถลูกพี่ที่ไฟเต็มเลยนะ รถพ่วงรถพ่วง วันนี้ก็ได้มาทำคลิป เกี่ยวกับการเดินทางนะครับพี่น้องนะอัปเดตเส้นทางแต่ละเส้นทางครับผมนะ เส้นทางสายกบินทร์บุรีครับผมพี่น้องวังน้ำเขียว เส้นทางคดเคี้ยวเส้นทางที่ว่าอันตรายที่สุดนะครับผมนะพี่น้องก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนนะครับนะผม ใช้ความเร็วที่พอประมาณนะครับพี่น้องนะ ก็ ขึ้นเขาลงเขานะครับนะ อันตรายนะครับพี่น้องนะ ด้วยความห่วงใยจากช่องชาติชายพาลุยนะครับพี่น้องนะห่วงใยกันทุกคนนะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนเดินทางตลอดปลอดภัยทุกคนนะครับนะ เราผมขออนุญาตเอาของไปลงที่เซเว่นนะครับผมร้านที่สองก่อนนะครับนะเดี๋ยวไปเจอกันร้านที่สองนะครับ ไปพี่น้อง อยู่เทิร์นกลับแล้วครับผมอยู่ซ้ายมือนี่ครับนะร้านเซเว่น นะทีมงานเราทีมงานจะมาช่วยลงแล้วครับพร้อมกันว่างั้น เดี๋ยวจะถ่ายดูไฟแสงสีครับพี่น้องนะเสียงว่าไฟเยอะแยะเลยนะผมตำบลนาดี อำเภอนาดีครับผม นะ นาดีครับ โอ้ครับพี่น้อง เซเว่นเซเว่นเซเว่น
เอามอไซค์ออกได้แล้วครับ
นะ
มอไซค์คันเดียวนะคันนั้น
โอเค ครับผมร้านที่สองนะครับนะ ร้านที่สอง พอ เสร็จแล้ว นายเปิดไฟหน่อยดิ
รถไฟเลย
เปิดไฟเลยถ่าย YouTube แล้ว YouTube เด้ เอาช่อง YouTube ครับพี่น้องนะ ครับพี่น้องตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะ เราจะเดินทางกลับบ้านครับผมพอดีมีเพื่อนเนาะเพื่อนลูกเข้ามาด้วยลงคนละทีมงานนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ กำลังเก็บของครับนะ เราจะไปจอดกินข้าวกันครับกินข้าวแล้วก็กลับบ้านเนาะนี่ก็ รถจากทีมงาน ที่วิ่งอยู่ด้วยกันนะครับ คนละทีมงานแต่ว่ามาลงที่เป็นกันครับผมนะ นี่น้องเขาอยู่บ้านเดียวกัน ก็เลยมาช่วยลงครับผมเนาะนะ ก็ ตอนนี้ลงแค่2 ล้านครับ เนาะ เดี๋ยวล้างขึ้นก่อนครับผมโอเคครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวจอดพักรถที่ทับลานครับผมนู่นดูสิบล้อจอดพี่น้องนะ อันนี้ขาเข้าจังหวัดอะไรล่ะ ฉะเชิงเทราปราจีนบุรี ครับพี่น้องแต่ตอนนี้ขาจะเข้าโคราชนะผมเราแวะปั๊มก่อน
ขึ้นมาลงไป
แวะเข้าปั๊มก่อนครับผมพักรถก่อน เนาะ ปั๊มทับ ลานครับนี่เนาะ ทับลานครับทับลาน ทับลานทับลานทับลาน เราจะเปิดดับไฟเดี๋ยวปล่อยเปิดไว้งั้นแหละก่อน แล้วให้ลูกเปิดไฟไปก่อนนะ ถ่าย แล้วถ่ายยูทูบก่อนถ่ายยูทูบก่อน <laughs> เปิดไฟก่อน น้องเข้ามาด้วยครับผมนะ เดี๋ยวจะถ่ายยูทูบด้วยไฟแสงสีเยอะแยะ ผม สองคันครับพี่น้องนะ130ฝาแฝดนะตอนนี้จอดอยู่ที่ทับลานนะครับผมพี่น้องนะ ที่ทับลาน ก็จะเดินทางกลับโคราชครับพี่น้องนะ เดินทางกลับโคราชแต่ว่า จะมาหยุดพักรถแล้วก็กินข้าวกินน้ำครับผมนะ เราจะเดินทางกลับบ้านนะครับพี่น้อง นี่ก็อยู่กับช่องชาติชายพาลุยนะครับพี่น้องนะ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมส่งกำลังใจให้นะพี่น้องนะ สวัสดีครับผม เดี๋ยวครับพี่น้องนะ อยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตท.ทับลานนะครับพี่น้องนะ นู้นด้านนู้นก็10 ล้อจอดเต็มเลยครับพี่น้องนะ เมื่อก่อนที่ผมมาลงที่ปราจีนก็จะจอดพักรถอยู่ที่นู่นนะครับพี่น้องนะแต่ตอนนี้ขากลับเข้าโคราช ก็เลยจอดเข้าปั๊ม พักสักครู่ นะกินข้าวกินน้ำแล้วก็เดินทางต่อครับพี่น้องนะ เดินทางกลับโคราชต่อครับผมนะ ปั๊มน้ำมันทับลานครับพี่น้องนะ ทับลานทับลานครับ